แบมไพลินเจอแฉที่แท้พ่อของลูกมีเมียมีลูกอยู่แล้ว สนับสนุนโดยแป้งพับออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพับออนอนง Perfect Powder mayahotnews update ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 31 มกราคมค่ะเพจดังอีกกี้ขยี้ข่าวได้ออกมาแฉนะคะว่าแท้จริงแล้วพ่อของลูกในท้องของแบมไพลินเนี่ยมีภรรยาอยู่แล้วค่ะแถมยังมีลูกเล็กอีกกันถึง2คนโดยระบุนะคะว่างานงอกหลังจากที่ประกาศข่าวดีและขอคืนมงมิสแกรนด์ระนองนะคะเนื่องจากเพิ่งทราบว่าตั้งครรภ์ตรวจพบว่าพ่อของลูกในท้องแบมไพลินนั้นมีภรรยาอยู่แล้วค่ะแถมยังมีลูกเล็กอีก2คนด้วยคนโตอายุ2ขวบ3เดือนส่วนคนเล็กอายุ7เดือนค่ะโดยทางภรรยานะคะได้เตรียมตัวพาลูกเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศเพราะเสียใจเลี้ยงลูกคนเดียวนอนร้องไห้ทุกคืนค่ะลูกๆเนี่ยได้เจอพ่อล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 นี้เองนะคะยอมรับว่าตนเองต้องเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์คงไม่ได้ฟ้องชู้เพราะตนไม่ได้จดทะเบียนสมรสค่ะต่อจากนี้นะคะก็ขอแค่สิทธิ์เลี้ยงดูบุตรแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นค่ะพร้อมทั้งยอมรับนะคะว่ารับข่าวดีของคุณทั้งคู่ไม่ได้จริงๆขณะที่ในคอมเมนต์นะคะก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากทั้งในแง่ลบและแง่บวกพร้อมทั้งรอหลักฐานเรื่องดังกล่าวนอกจากนี้นะคะยังรอให้คุณแบมไพลินเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยเมื่อเขาไปส่องความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของเจ้าตัวก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดค่ะมีเพียงการแชร์ repost เหล่าเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจในเรื่องที่คืนมงเท่านั้นนะคะส่วนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
แบมไม่ได้แบบว่าต้องมาแบบว่ายิ้มหน้าละเลื่อในสิ่งที่แบบในมุมความคิดที่ทุกคนคิดว่าโอเคแบมแย่งเขามา มันไม่มีใคร happy ในตรงนี้อยู่แล้ว แบมเชื่อกับความรักครั้งใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นตลอด แล้วเรารู้ว่าแบบ คือไม่ใช่ว่าเราไม่เรียนรู้กันเลยเราเรียนรู้กันมาโดยตลอดที่ผ่านมา จนแบบวันนี้มันเกิดขึ้นแล้วแบบในสิ่งที่เราต้องยอมรับและตัวแบมเองต้องออกมายอมรับในทุกๆอย่างอย่างเช่นแบบที่ผ่านมาเมื่อวานก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้ว นู่นนี่นั่นว่าไปต่อไม่ได้เพราะอะไรอันนี้ก็คือใน part ของแบมกลับกลายเป็นว่าวันนี้มันออกมาอีกว่าโอเค แบมเหมือนเข้าไป ไอ้นี่เขามาแบมก็ยืนยันจริงๆว่าแบมไม่ได้ทำอย่างนั้น
ครับแล้วก็ตรงนี้มันก็อยากจะยืนยันอีกฝ่ายหนึ่งอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับว่า แบมไม่ได้เข้ามาแบบอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าแม็กบอกชัดเจนว่า ตัวแม็กเองนะครับแม็กมีลูกแต่ว่าแม็กไม่ได้ มีความสัมพันธ์นะครับที่ในเชิงที่มันมากกว่าการเป็นแม่ของลูกแล้วก็รวมถึงการเป็นพ่อของลูกที่เราต้องดูแลกันนะครับแม็กยังคงต้องดูแลลูกทั้งสองคนและรวมถึงยังคงต้องดูแลแม่ของเขาด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแม็กบอกเขาเสมอแม็กไม่เคยปิดตรงนี้กับเขาเลยเขาเองรับรู้ทุกอย่างนะครับว่าแม็กต้องกลับบ้านไปเจอลูกสองคนไปเจอแม่ของเขานะครับตรงเนี้ยเขารับรู้มาโดยตลอดและแม็กก็ไม่เคยปิดเลยจริงๆนะครับ
แต่หมายถึงว่าในทุกๆโพสต์ที่ออกมาไม่ใช่ว่าวันนี้แบมจะนิ่งเฉยนะคะในคำพูดหลายๆคำพูดที่ณตอนนี้ก็ยังพูดอยู่ แบมไม่ได้เกิดมาเป็นเมียน้อยของใครแบมพูดอย่างนี้ดีกว่า และในสิ่งที่แบมเลือกณตอนนี้ก็คือแบบ อยากจะให้ลูกออกมาแข็งแรงที่สุด แล้วก็คำพูดหลายๆคำพูดที่กำลังพูดมาหรือว่าหลายๆแบบประเด็นที่ออกมาโดยไม่ได้กลั่นกรอง ก็คิดว่าก็น่าจะเจอกันในมุมมองของกฎหมายไปแบมคิดว่าแบมก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้างในมุมที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในความเป็นจริง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นห่วงตัวเองแล้วแบมก็ไม่อยากมานั่งเครียดแล้ว